ลูฟี่เกียร์สี่หมัดคองสูงถึง ห้าสิบ เซน จะใหญ่โตอลังการแค่ไหน ไปดู
สวัสดีค่ะ อยู่กับอัจฉิรัญ Unboxing รายการที่จะพาทุกคนไปย้อนวัยเด็กด้วยการ unbox โมเดลทั้งงาน พี วี ซี และงานเรซินค่ะ ใน episode นี้นะคะ ออนจะพาทุกคนมา unbox โมเดลเรซินสเกลใหญ่ๆกันบ้างนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ เป็นตัวที่มีคำพูดติดปากและติดหูทุกคนก็คือ ฉันจะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลย เป็นใครไปไม่ได้ค่ะ Monkey D Luffy จากค่าย Dragon Studio นะคะสำหรับทางค่ายนะคะ ได้เปิด pre มา สอง สเกลค่ะ มีสเกลหนึ่งต่อสี่และหนึ่งต่อหกนะคะ ตัวนี้เนี่ยขออนุญาตเป็นหนึ่งต่อหกค่ะ เพราะว่าถ้าหนึ่งต่อสี่นะคะ ออนคงต้องไปถ่ายที่ทุ่งหญ้ากว้างค่ะ กล่องมันใหญ่มาก ใหญ่กว่าโต๊ะออน แล้วออนต้องเปลี่ยนที่นั่งมานั่งตรงนี้อะทุกคน art box ของเขานะคะ ดีไซน์มาเป็นสีดำนะคะ ด้านหน้ากล่องเนี่ยก็จะมีรูปโมเดลเรซินลูฟี่เนาะ ด้านล่างมุมกล่องเนี่ยก็จะมีคำว่าเกียร์สี่นะคะสำหรับด้านข้างนะคะ ก็จะเขียนคำว่าเกียร์สี่เหมือนกัน แล้วก็มีมุมนี้เป็นบาร์โค้ดโซเชียลมีเดียของที่จีนเนาะ ด้านหลังนะคะนี่ก็จะเป็นรูปโมเดลเรซินลูฟี่เหมือนเดิมนะคะทุกคน ด้านบนนะคะก็จะเป็นสัญลักษณ์ค่ายนะคะ ออนพลิกมาให้ดูไม่ได้เดี๋ยวร่วงนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูภายในกล่องกันเลยดีกว่าค่ะว่าชิ้นส่วนใหญ่ไหม อุปกรณ์เป็นยังไงบ้าง ไปกันค่ะ หลังจากเอา art box ออกนะคะ แพ็กเกจของกล่องโฟมก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะทุกคน ทำออกมาดีอยู่นะ เพราะมีสายรัดมาให้ด้วยนะคะ มีเขียนว่า Dragon Studio ด้านบนของกล่องโฟมนะคะ ก็มีปั๊มสัญลักษณ์ค่ายมานะคะ และก็มีป้าย run number เป็นรูปลูฟี่นะคะ แล้วก็จะมีมุมนี้เป็นสัญลักษณ์ค่าย แล้วก็เขียนคำว่า Monkey D Luffy มาเนาะ นี่หนาอยู่นะทุกคนไม่บาดมือนะคะ ส่วนใหญ่นะคะโมเดลเรซินบางค่ายเนี่ยเขาทำมาเป็นแผ่นเนาะ มันก็จะบาดมือออนเคยโดนด้วยทุกคน แล้วก็มีตรงนี้เป็นที่ตั้งป้าย run number นะคะ ใสๆนี้เลย โอเคค่ะ เราจะได้ไปเห็นชิ้นส่วนจริงๆภายในกล่องแล้ว สำหรับชิ้นส่วนภายในกล่องนะคะ ตอนนี้หายไปหมดแล้วนะคะ ไม่ใช่นะคะ ต้องยกไปไว้ข้างล่างเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวออนเอาขึ้นมาให้ดูทีละชิ้นนะ สำหรับชิ้นแรกนะคะ โอ้โห หนักอยู่พอสมควรนะคะ เป็นในส่วนของฐานค่ะทุกคน นี่เขาดีไซน์ฐานให้มันเหมือนเป็นเอฟเฟกต์ได้ด้วยเนาะเขาทาสีของเอฟเฟกต์นี้นะคะ มาเป็นแบบเงาเงาไม่ใช่เป็นสีด้านควันด้านๆนะ ไม่ใช่นะทุกคน เป็นแบบเงา มีแซมสีฟ้าๆชมพูชมพูมาด้วย ถัดมานะคะก็จะเป็นหมัดคองค่ะทุกคน ว้าวดูเทียบกับหน้าออน เทียบกับหัวออนนะคะ ก็คือใหญ่กว่าไปแล้วนะคะ หมัดคองอันนี้นะคะ นี่ให้ดูใกล้ๆก่อน รายละเอียดดีอยู่นะคะทุกคน เขาใส่เส้นลงเส้นเลือดมาด้วยนะคะ เป็นมัดๆเลย แล้วก็ทาสีมาแบบเงาๆเนาะ ให้มันเหมือนแบบว่าโดนหุ้มด้วยฮาคิจริงๆอะไรประมาณนั้นเลย อันนี้ไม่ได้หนักเท่าฐานนะคะ ทุกคน คิดว่าจะหนักนะ แต่ว่าเบามากเลยนะคะ ถัดมานะคะ จะเป็นในส่วนของเอชา ลูฟี่นั่นเองสำหรับลูฟี่นะคะเอฟเฟกต์ควันของเขานะคะก็จะเป็นเหมือนฐานเลยเนาะเป็นเงาๆนะคะแต่ในส่วนของตัวของเขานะคะผิวสัมผัสจะเป็นแบบหยาบๆเสื้อเนี่ยก็จะเป็นเส้นด้ายเหมือนเนื้อผ้าจริงๆเลยนะคะแล้วก็มีลายทานตะวันมาด้วยนะคะถัดมานะคะจะเป็นในส่วนของชิ้นส่วนเล็กๆแล้วนะคะทุกคนก็จะเป็นพวกเอฟเฟกต์ควันนะคะเป็นแบบเดียวกันเลยเงาๆเนาะสีฟ้าๆชมพูชมพูนะคะทุกคนถัดมาเป็นผ้าคาดเอวของเขานะคะที่มันพัดปลิวไสว สีเหลืองต่อไปเป็นในส่วนของหมวกค่ะหมวกฟางสัญลักษณ์ของลูฟี่เลยนะทุกคนไม่มีไม่ได้นะและในส่วนสุดท้ายนะคะก็คือหน้าตาของลูฟี่ค่ะออนว่าเขาทำมาเหมือนมากๆเลยนะทุกคนดูดิปลายผมนะคะเขาจะใส่สีมาแบบสีดำที่มีปลายๆเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลเนาะไม่ได้เป็นสีดำหมดนะคะเอาละค่ะเราไปประกอบกันเลยดีกว่า เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับลูฟี่เกียร์สี่หมัดคองจากค่าย Dragon Studio ตัวนี้นะคะมีราคา pre อยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย ถึง แปดพันห้าร้อย บาทค่ะทุกคน ความสูงโดยรวมนะคะซัดไปที่ ห้าสิบเซนติเมตรเลยนะคะ สูงมากๆเลยค่ะสำหรับตัวนี้ รายละเอียดของโมเดลโดยรวมนะคะทำออกมาได้ดีค่ะ มีจุดที่ออนชอบมากๆเลยนะคะ ก็คือจุดที่เป็นตัวของลูฟี่ค่ะ เขาไม่ได้ทำ texture หรือพื้นผิวออกมาแบบเรียบนะคะทุกคน ทั้งตัวของหมัดแขนแล้วก็ขานะคะทำออกมาเป็นแบบผิวหยาบให้ดูโดดเด่นขึ้นมาเนาะทุกคนสำหรับหน้าตาและท่า pose นะคะ ถอดแบบความเป็นลูฟี่ออกมาได้เต็มๆเลยค่ะทุกคน แต่มีจุดหนึ่งที่ออนรู้สึกว่าไม่ชอบนะคะ ก็คือตรงหน้าอกรอยแผลเป็นที่เป็นกากบาทนะคะ เขาทำ texture มาเป็นแบบว่าเหมือนเป็นกล้ามเนื้อภายใต้ผิวหนังมากกว่าที่จะเป็นรอยแผลเป็นนะคะทุกคนดูน่ากลัวไปนิดนึงนะคะสำหรับออนสำหรับเอฟเฟกต์ต่างๆนะคะ จุดประกอบเนี่ยก็จะเป็นแบบแม่เหล็กเนาะมีสองจุดที่จะเป็นแบบเดือยนะคะ ก็คือจุดที่มันหนักๆก็คือเป็นหมัดแล้วก็ตรงตัวกับฐานที่จะเชื่อมกันเป็นแบบเดือยเหล็กนะคะทุกคน ใครที่ชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Channel อัจฉิรัญไว้ด้วยนะคะ และก็อย่าลืมไปติดตามเพจ ที ดี เอ็กซ์ ทู วาย นะคะ เพจนี้นะคะได้รับของเร็วและได้รับของชัวร์แน่นอนค่ะ เพราะว่าทุกตัวนะคะออนได้มาจากเพจนี้ค่ะทุกคน <laughs> อย่าลืมไปติดตามนะคะสำหรับคลิปหน้าจะเป็นตัวไหน รอลุ้นกันนะคะ มาดูกันด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ
お前は俺の仲間だ！